channel นะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับหนึ่งหนึ่งฟอเรน เราเห็นไหมครับ ถ้าพอถือกล้องนี้ ตอนนี้น้องดอมอยู่ปไหนนะ
สามครับ
ปสามหนึ่งหนึ่งฟอเรนนะครับ เป็นยังไงอ่ะ จัดไปเลยดอม ฟอเรนหนึ่งหนึ่งฟอเรนกันนะครับ น้องดอมปสามฟอเรนชนะมาหลายเกมแล้วนะครับ โอ้โหเขาแรงมากดอม โหเขาแรงแทะ เขาออกอะไรครับคือแรงแทะเขาออกเขาออกเม็ดสนับสนุนมันดอมไหม ออก แต่ไม่เป็นไร ดอมดอมทำไมโดนสอย ดอมไม่ต้องดูพ่อ ดอมไปดูงาน นะครับ หนึ่งหนึ่งฟอเรนดอมโอ้ยดอมโอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ดอมไปทำไมต้องไปกดแต่ตรงนั้น ไม่งั้นตายนะดอม ดอมเก็บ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 ดอม โอ้โหลุ้นมากครับน้องดอมนะครับ อ่าน้องดอมเด็ก เด็กปสามนะครับ เด็กปสามหนึ่งหนึ่งฟอเรนชนะมาหลายเกมแล้วนะครับผมดูฝีมือต่อ ไปตีป้อมตีป้อมตีป้อมเลยดอมโอ้โอ้ไม่ได้แต่ดอมต้องหลุดดอมออกมาเลยดอม นะครับ ติสวนครับรีบซื้อของครับ ดอมต้องออก ออกตัวนั้นนะออก โล่โล่สีดอมต้องออกโล่สีนั่น สีสีขาวๆแทน ดอมออกโล่ขาวๆนะที่พ่อให้ออกนะ
ครับ
ดอมไปดูโล่ก่อน ป้องกันครับ นั่นแหละครับ ตอนนั้นแหละ ดอมไปสอยเขาเขาก็ฟอร์เรนเหมือนกันนะดอม ไปสอยในป้อมไม่ได้นะ โอ้อ่ากล้องกล้องสายนะครับเพราะว่าถือมือไม่นิ่ง อ่าดูฝีมือเด็กปสามนะครับ หนึ่งหนึ่งกับระดับ มีคอมมีไดมอนด์ พ่อมาเห็นนะครับพ่อตะลึงอะน้องทำได้ยังไงนะครับ น้องทำได้ยังไง น้อง น้องตบแบบ ตบแบบ อืมจะเรียกว่าไงล่ะตบผู้ใหญ่ไปหลายคนนะครับ เขาออกอะไรพ่อดูเขาออกของ อ่าเขาออกของหนักครับ ดอมไม่ต้องออกของหนัก ดอมออกของแท้งไว้ก่อนแล้วครับ แท้งปราบของหนัก เกิดอะไรขึ้นนะครับ เราไม่ต้องเข้าไปฆ่าเขา เขาเป็นฟอเรน <laughs> เขาเป็นฟอเรนเหมือนกัน ถ้าเขาไม่ใช่ฟอเรนดอมไปคิวรัวๆเลย เดี๋ยวเราคอยดูประวัตินะครับ คนต่อคนเมื่อกี้น่าจะ วิเคราะห์ถ้าดูผลการแข่งขันแล้วน่าจะเป็นฟอเรนระดับไหนนะครับ เพราะว่าฟอเรนน้อง <laughs> ฟิกเกอร์นี้หรือเปล่าครับเมื่อกี้ ดอมไม่ต้องออกก่อนนี่โอ้ออกก่อนนี่เหรออ่ะงั้นไม่เป็นไรดอมเอาต่อไปฟอสเคปเสื้อฟ้าเสื้อฟ้าหรือเปล่าเมื่อกี้ต่อไปมันเป็นอะไรอ่าเข้าไปดูของของตัวเองน่ะ ของของตัวเองจัดเซตอะไรไว้เอาเซตนั้นแหละ ไปเอาเซตเดิม ต้องต้องไปเอาของเซตเดิมของตัวเองออกมานะ นั่นแหละเสื้อฟ้าไว้แล้วก็เหมือนเหมือนดาบ ไอ้นั่นหรือเปล่าเกาะ เกาะอันนั้นหรือเปล่าไปไปเอาเลือดไปเอาเลือดไปตีคลิปเลยก็ได้ เอ่อพ่อจำได้เหมือนเกาะถุงมือกับ เสื้อฟ้าถุงมือแล้วก็ตัวน่ะเอาเซตเนี่ยเซตเออเซตที่สอง
เอานี่ออก
ดอมขายตัวนั้นออกเดี๋ยวแต่ว่าไม่เป็นไรใช้ไปก่อนใช้ไปก่อนครับขายคือขายตัวสีทองทองน่ะออกโล่สีทองน่ะออกแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเอา เอาของให้ครบก่อนไปต่อเลย ดูครับ เข้ามาแล้วน้อง ระวังครับน้อง นี่ พอดีน้องกดเข้าคลิปกระทันหันนะครับพ่อก็เลยรีบถ่ายทำคลิป ก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปนะครับแต่ว่าน้องกดเข้าแล้วก็เจอหนึ่งหนึ่งฟอเรนเหมือนกัน เราก็เลยต้อง ถ่ายให้ดูนะครับว่าฝีมือน้องไม่ธรรมดา สำหรับฟอเรนนะครับตัวอื่นไม่เก่งครับ ปล่อยตีป้อมตีป้อม
จะดับตะกิ่งแวนไหมครับ
แวนเหรอแวนก็พอได้เหรอ ตีป้อมไม่เลยดอม
แวนตะกิ่งครับ
เดี๋ยวเขาจบดอมดอมห้ามพลาดนะเขาจบดอมดอมเรียบร้อยนะ พอพอก็พอก็ไม่มั่นใจน้องนะครับแต่ว่าน้อง เท่าที่เห็นมาเป็นสิบสิบตาแล้วนะครับน้องชนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูย้อนหลังว่า จริงไหม เฮ้ยเขารอดนะครับ ดูดูดูเออดูของน้องขายตัวนี้เออน้องเอาตัว ไหนล่ะที่จะซื้อต่อ น้องซื้อตัว ตามของตัวเองนะครับ ตัวนี้ น้องซื้อตัวนี้ กดซื้อตัวนี้ทำไงน้อง
เดี๋ยวไปตีป้อมก่อนอ่ะเดี๋ยวไปละ เดี๋ยวไปตีคลิปก่อนครับ
กดซื้อตัวนี้
เดี๋ยวค่อยขายตัวนี้ครับ
ไม่เออเราดอมก็ขายตัวนั้นขายตัวทองเกาะทองออกยัง ขายตัวเกาะทองแล้วก็ซื้อตัวเมื่อกี้อ่ะ ซื้อตัว ไม่ใช่นี่ดอม ซื้อตัวนี้ไม่ใช่หรอ
นั่นแหละ
ซื้อตัวนี้แล้วดอมก็ขายเมื่อกี้ออกทิ้งสิดอมซื้อผิด เออนั่นแหละเราอ่ะลองดู อ่ะนะครับฟอเรนกับฟอเรนดอมซื้อซื้อเร็วซื้อนั่นแหละเขาออกของอะไรบ้างนะกู เราไม่ต้องกดดูนะ เขาออกของอะไรบ้างพ่อขอดูหน่อยดูของเขาหน่อย อย่าไปกดใกล้เขาดาบแดงโอ้โหเขาออกของแรงทั้งนั้นเลย แต่เราไม่ออกของแรงนะครับ
เน้นแท้งอย่างเดียวครับ
เราของแข็ง เขาถึงกับอยู่ในป้อมเลยนะครับ เขาไม่ออกมาดวลข้างนอกนะครับ แต่ฟอเรนเรา เราอย่าไว้ใจฟอเรนนะครับถ้าชนะได้เราก็จบป้อมครับ โอ้โหถึงกับหนีน้องครับ โอ้โหเขามีเลือด ดอมพุ่งดอมพุ่ง พุ่งแน่ ดอม channel ถนัดไหมลูก
ถนัดครับ
พ่อถือกล้องอย่างนี้ถนัดไหม
ถนัดครับ
ครับ เราต้องรีบจบป้อมเขาเพราะว่า เราอาจจะแพ้ได้ <laughs> แต่ว่าพอไม่รู้นะ น้องอาจจะมีฝีมือมากถึงขนาดชนะฟอเรนกับฟอเรนแบบ โอ้โห ฟอเรนออกของหนักกับฟอเรนแท้งนะครับ ขอสงวนเป็นน้องออก ออกของเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ผมไม่มั่นใจฝีมือน้อง แต่ก็เลยให้น้องออกของเป็นแบบแท้งๆไปเลยครับ เพื่อให้เพื่อให้ปลอดภัย ให้ชนะ โอเค เดี๋ยวเราจบแล้วเราไปดูประวัติเขานะครับ ว่าเขาน่าจะฝีมือระดับไหน Victory แล้วก็ไปดูประวัติน้องดอมด้วยนะครับ ว่าน้องดอมชนะฟอเรนหนึ่งหนึ่งมากี่ตา อ่าน้องดอมกดเข้าไปแล้วก็ไปดูประวัติ ขออนุญาตดูคู่ต่อสู้นะครับ อ่าอ้าวคู่ต่อสู้เป็นแพทตินัมเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ กดเข้าไปดูประวัติเขานะครับ นี่ดูตรงนี้แรงอะไร ดูประวัติดูประวัติเขาตรงนี้นะครับ น่าจะกดดูตรงนี้ นี่ประวัติตรงนี้ โอเค เอ่อก็ ก็พอได้เนาะ
ใช่ครับ
ก็ก็ แต่การแพ้เขาก็เยอะ อ่ะ เดี๋ยว เรางั้นเราดู ฮีโร่หลักเขาจะเป็นตัวไหน แสดงว่าฟอเรนเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ถ้าดูอย่างนี้ งั้นไปดูประวัติน้องดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวได้ว่าหาหาว่าดูถูกคู่ต่อสู้นะครับ เรา เราไม่ได้ดูถูกแต่ว่า เราต้องการให้ดู อ่ะน้องกดยังไงนะ กดออกไปดูที่ว่าประวัติตัวเอง กดออกเกมยังไง ไปดูหน้าจอหลักเอาโอเค นะครับ
อืม
แล้วก็ไปดูหน้าจอหลักประวัติการต่อสู้ ตอนนี้น้องขึ้น น้องขึ้นแรง เริ่มตั้งแต่แรกนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่า อ่า ฟอเรนฟอเรนไป มีฟอเรนโอเค อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวครับดอมเลื่อนขึ้นไปใหม่ฟอเรน ฟอเรนฟอเรนฟอเรนตรงนี้ที่ดอมชั้นหนึ่งหนึ่งน่ะ ตัวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก อ่ะห้าฟอเรนโอเคครับ จบแล้วนะครับ วันนี้คลิปฟอเรนหนึ่งหนึ่ง